นายตักเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ ก็กูจะกินน่ะ ก็นายดูตัวผอมอ่ะ นายน่าจะกินไม่หมดหรอกนะ โอ้ ร้านกูเจ๊งแล้ว ไม่ ร้านมึงยังไม่เจ๊ง เพราะว่า Skibidi Toilet อย่าลืมกดไลค์กดติดตามก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้นั้นผมใช้เวลาตัดต่อนานมาก แล้วเดี๋ยวอย่าลืมดูด้วย ดูเถอะนะ ดูแล้วกดติดตามด้วยเอ้ย เออมึงดูแค่นี้ สวัสดี กู engineer กูเล่นกีตาร์เป็น แต่กูไม่มีกีตาร์ ในเกมนี้แม่งไม่แถมกีตาร์มาด้วย กีตาร์กูอยากเล่นนะ แต่กูไม่มีอ่ะ ขอดูเหมือน เออ จริงๆอ่ะ กูแก้ปัญหาวิศวกรรม อย่างเช่น ถ้ามีใครที่ชอบตุ๋ยหลังมึงอ่ะ มึงก็ทำอย่างนี้ไง อ่า อย่างนั้นแหละ แล้วถ้ามีใครแม่งจะยิงมึงจากระยะไกลอ่ะ มึงก็แค่ทำอย่างนี้ แม่ง sentry กูไม่ถึงว่ะ งั้นกูขอเปลี่ยนใหม่ก็แล้วกัน sentry กูก็จะออกแบบมาว่า ให้กูเป็นแบบไหน โอ้โห โฆษณาเรา นี่แหละ ถ้ากูสร้างเสร็จแล้วอะ ไอ้เชี่ยเชี่ยอะไรนะ เมื่อกี้แม่งเกิดปัญหานิดหน่อย กูเผลอไปลบแมปนี้แล้วเสร็จแล้วกูสร้างใหม่ไปเลยกุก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  อ๋อ มาคุยเรื่องต่อดีกว่า ถ้าเกิดจะมี spy ไปแทงหลังมึง หรือว่าจะมีตัวเหี้ยอะไรมันแทงหลังมึง มึงคิดไว้เลยนะ ตั้งป้อม ยิงแม่งให้ตายหมด แค่เนี้ย แม่งก็จะไม่มีใครที่สามารถฆ่ามึงได้แล้ว อย่างเช่นจะมีหุ่นยนต์ที่ไหนก็ไม่รู้ที่จะมาฆ่ามึง sentry กูก็พัง ก็ไม่เป็นไร กูสร้างใหม่ได้ เออ ไม่เป็นไร กูสร้างใหม่ได้ ซึ่งการสร้างใหม่ก็ยากมาก แต่ ทุกคนบอกว่ายาก กูบอกว่าง่าย ดูนี่นะ นี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่มึงจำไว้ มึงจำไว้ มึงจำไว้สร้างเองมั่งนี่ อย่างนี้อย่างนี้ มันจะอย่างนี้นะ เสร็จแล้วมึงก็ต้อง มาอย่างนี้ มึงก็ไม่ต้องล็อกเหี้ยอะไรหรอก ล็อกไปยังไงมึงก็ระเบิดยังไง sentry มึงก็ระเบิดตู้มอยู่ดี แต่นั้นก็ล็อกไว้ก่อน ซึ่ง ถ้ามึงถ้ามึงยังสร้างของเหี้ยอะไรไม่เป็นอีก ก็แปลว่ามึงอะโง่ ซึ่งจริงๆแล้วกูไม่ได้โง่ แต่พวกมึงโง่เอง กูไม่เกี่ยวนะว่าพวกพวกมึงจะโง่หรือเปล่า กูสนใจอย่างเดียว กูสนใจ sentry ตัวเอง จะสร้างเสร็จนะ กว่า กว่าที่กูจะรู้นะว่า sentry มันดีแค่ไหนเนี่ย ก็ปาไปกี่ปีแล้วเนี่ย ไม่รู้อ่ะ รุ่นพ่อรุ่นหลานเนี่ยแม่งสร้าง sentry เก่งจริงๆ ซึ่ง แม่งจะมีตัวที่ชอบตุยหลังกูอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วกูก็ต้องมานั่งสร้างใหม่เนี่ยอีโอ้ โอ้ยเหี้ย แล้วแม่ง แล้วกูก็ต้องมานั่งสร้างใหม่เหี้ยโอ้ อะไรวะ แล้ว sentry กูก็ยิงไม่โดนอีก โอ้ เตะแม่ง เฮ้อเท้ากูหลุด เอาไปให้ sentry ยิงหรือเปล่า แม่ง มันจะไม่สสแกนของที่แม่ง พังไปแล้วหรือตายไปแล้ว อย่างหุ่นยนต์เหี้ยเนี่ย มันจะไม่สแกนเพราะว่ามันตายไปแล้วเว้ย แต่กูจะสั่งให้มันฆ่าได้ แต่กูจะ สามารถทำเหี้ยอะไรก็ได้ แต่ กูไม่กับระเบิดไง กูฉลาดไง หุ่นยนต์แม่งทำอะไรหุ่นยนต์แม่งทำอะไรกูไม่ได้หรอกแต่ แต่กูเนี่ยทำอะไรหุ่นยนต์ไม่ได้เหมือนกัน แต่หุ่นยนต์นี่แหละทำสามารถฆ่าหุ่นยนต์ได้ อืม การแก้ปัญหา กูไม่กูไม่เชิงว่ากูจะสามารถรักษาเด็กเหี้ยอะไรได้ แต่กูแบบเป็นวิศวกรแบบ เถื่อนไงมึงเข้าใจปะ แบบเถื่อนมึงเข้าใจปะ กูใช้ปัญหาด้วยกัน ด้วยกระสุน กูไม่ใช้ปัญหากูไม่ กูไม่แก้ปัญหาด้วยอย่างอื่น กูแก้ปัญหาด้วยกระสุน กระสุนกูมีเท่าไหร่ ยิงแม่งให้หมด อ่ะ แต่ ถ้า sentry ของกูหันมาที่มึงเมื่อไหร่อ่ะ เตรียมตัวตายเลยไอ้เหี้ย เตียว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  เตียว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  มึงระวังไว้ด้วยนะ แถวนี้จะมีระเบิดนิวเคลียร์ โอ้ โอ้ จบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย โอ้บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ลงคลิปเร็วหน่อย